คอย คอย คอยนะครับ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับว่าเยอรมันเชพเพิร์ดเนี่ยมันเลี้ยงยากหรือเปล่านะ กินง่ายไหมอะไรเงี้ย ผมจะทำให้ดูนะครับว่าน้องกินง่ายอยู่ง่ายหรือเปล่านะ ด้วยความที่แบบว่าน้องเป็นหมาฝรั่งใช่ไหม เดี๋ยวเราลองดู ไปยัง แตงกวาธรรมดานะครับ นั่ง คอย คอย เยี่ยม คอย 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 คอยนะครับ คอยได้นะ คอยได้นะ ไอ้ยะ ทำได้แค่นี้แหละ <laughs> ไงครับทุกคน กินง่ายอยู่ง่าย กินได้ทุกอย่าง แตงกวา แซ่บ